สวัสดีครับ ลายสาระ นะฮะ ลายสาระ หรือไร้สาระนั่นแหละ <laughs> นะฮะพอได้ทำคลิปลงกับเขานั่นแหละนะครับผมเขาบอกต้องมาทำคลิปนะครับ ก็ โอเคนะครับวันนี้ก็ชมพระใหม่กันเป็นพระใหม่ๆนี่แหละก็ถือว่าไม่ใหม่นะอายุก็ประมาณ10กว่าปี10กว่าปีของวงการพระเครื่องก็ถือว่าเป็นพระใหม่ ถ้าเป็นพระเก่าก็ต้องเป็นอายุพระก็ไม่ต่ำกว่า60ปี 60-70 ปีถึงจะเป็นพระเก่า นะฮะพระยุคกลางก็อายุพระก็40 50 ปีพระยุคกลาง นะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นพระยุคใหม่นะครับเพราะว่าจะสร้างปี49นะครับสุวโจนะครับวัดบางนมโค นะครับก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนั่นแหละนะครับแต่ว่า ประเด็นก็คือมวลสารเขาดีวิธีการจัดสร้างดีพิมพ์ทรงก็เป็นพิมพ์ทรงที่นิยมนะครับ อันนี้เป็นนะฮะพระหลวงพ่อปานนั่นแหละนะครับข้างหลังก็เป็นเขียนว่าวัดบางนมโคอันนี้จัดสร้างโดยวัดบางนมโคนะครับโดยนะครับหลวงพ่อประยงสุวโจ หลวงพ่อประยงก็เป็นเจ้าอาวาสวัด บางนมโคนั่นแหละนะครับก็จัดสร้างขึ้นหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรต่างๆก็ไปลองไล่ดูเอา นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่เขาเห็นลงเป็นหลักๆก็รุ่นอะไรเนี่ยรุ่นสร้างมณฑปปี 2545 นะอันนี้ก็รุ่นสุวโจปี 2549 นะครับ หัวใจหลักก็พิมพ์ทรงแล้วก็ออกจากวัดบางคลานโดยตรงนะครับน่าจะมีมวลสารของหลวงพ่อปานอยู่เยอะพอสมควรนะครับที่สำคัญเขาบอกว่า ตรงผงที่อุดเนี่ย นะครับตรงผงอุดเนี่ยใช้ผงเก่าของหลวงพ่อปานเยอะมากเหมือนกันนะเป็นผงเก่าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ย ใครที่ หาวัตถุมงคลโอ้ยหา <laughs> มันดูยากเนาะแบบว่าทำย้อนยุคมาแบบว่าข้างหลังไม่มีอะไรเลยอ่ะเป็นแบบโล่งๆเลยก็เยอะแล้วมันดูยากด้วยไหนเอามาให้ดูหน่อย เนี่ยคือย้อนยุคเขาก็ทำเยอะนะเนี่ยเวลาย้อนยุคพิมพ์อื่นหรือรุ่นอื่นอย่างเงี้ยเขาไม่มีข้างหลังเขียนไว้อะมันก็ตัดสินใจยากดูยากนะครับดูยากนะครับก็ ไปหาที่เขาเรียกอะไรที่เขาเขียนข้างหลังไว้ก็แล้วกันนะครับเขาจะเขียนระบุปีระบุ เขาเรียกอะไร วัตถุประสงค์ในการสร้างแล้วก็ปีพศในการสร้างนะครับปี49นะครับก็เขาบอกว่ามีผง เก่าของหลวงพ่อปานเยอะนะครับหลวงพ่อปานก็เขาบอกสำเร็จวิชาหัวใจสัตว์ นะฮะแล้วก็ผงของยันเกาะเพชรนะครับแล้วก็ผงมหาราชนิดผงอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับผงตีไอผงอะไรนะอิทธิเจปัทมังอะไรประมาณนั้นอ่ะ นะครับก็เป็นผงอยู่3สูตรในการทำผงอุดของหลวงพ่อปานแล้วก็ทำให้พระเครื่องของหลวงพ่อปานเนี่ยมีประสบการณ์เยอะมากนะครับมีประสบการณ์เยอะมาก มีประสบการณ์ในด้านส่วนมากด้านประกอบอาชีพนี่แหละ ทำมาค้าขายนะครับ ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆอ่ะ ถ้าเป็นพระเครื่องหลวงพ่อปานนะเพราะหลวงพ่อปานเขาบอก พระของหลวงพ่อปานเขาบอกไม่ค่อยเหนียวนะ หรือเหนียว <laughs> ผมก็ไม่ทราบเนาะ นะครับเขาบอกไม่ค่อยเหนียวนะถ้าเหนียวก็ต้องหลวงพ่อจงนะครับแล้วก็หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด เขาบอกว่าเหนียวแต่หลวงพ่อปานเขาบอกว่าก็ไม่ได้รองรับเรื่องความเหนียวนะ ครับแต่ก็มีพุทธคุณแบบออกไปทางแคล้วคลาดให้ได้อะไรประมาณนั้น นะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบกันนะครับฟังเขาเล่ามาอีกทีนะแต่ว่าเขาว่าพุทธคุณก็ครอบจักรวาลแหละไม่งั้นไม่ได้ราคาไม่ได้ขึ้นไปถึงหลักแสน หลักหลายหมื่นแล้วก็หลักแสนนะครับหลวงพ่อปานเป็นพระหมอนะครับพระหมอหลวงพ่อปานเกจิอาจารย์หลวงพ่อจงนะครับเมตตาไหลหลงก็หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ก็เป็นสามเกจิคณาจารย์แห่งอยุธยาในยุคเดียวกันนะครับ ก็พระเครื่องก็หลวงพ่อปานก็ไม่ต้องพูดถึงในบรรดา สามเกจิที่กล่าวมาที่เป็นสหธรรมิกกันเนี่ยนะครับพระเครื่องหลวงพ่อปานก็จะมีราคาที่แพงกว่า ท่านอื่นองค์อื่นนะครับผม ก็อะไรล่ะ พิมพ์ต่างๆพิมพ์ต่างๆของหลวง พ่อปานเนี่ยนะฮะก็พิมพ์ไก่พิมพ์ขี่ครุฑพิมพ์หนุมานพิมพ์เม่นพิมพ์ปากัด พิมพ์ อะไรหลายๆอย่างอ่ะพิมพ์หนุมานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีพุทธคุณที่แตกต่างกันนะครับเขาบอกว่าคนที่เขานิยมส่วนมากก็นิยมกันอยู่2พิมพ์3พิมพ์2พิมพ์อ่ะ คือนิยมทุกพิมพ์นั่นแหละแต่นิยมหลักๆมาอันดับหนึ่งเลยเขาบอกเป็นพิมพ์ไก่หางพวง พิมพ์ไก่หางพวงก็จะแพงหน่อยพิมพ์ไก่หางพวงนี่เขาบอกว่าพุทธคุณออกไปทางทำมาหากินนะเมตตาค้าขายทำมาหากิน นะครับแล้วก็พิมพ์ครุฑนี่ก็เกี่ยวกับอำนาจนะครับมหาอำนาจนะครับเกี่ยวกับการคุมคนเป็นหัวหน้านายกองนายพลนายพันอะไรก็ว่ากันไปนายกอบต.ผู้ใหญ่บ้าน อะไรเกี่ยวกับผู้นำคนที่ต้องคุมคนที่ต้องดูแลบุคลากรเขาบอกว่าก็ให้แขวน ขี่ครุฑ นะครับส่วนหนุมานก็เป็นประเภท อาสารับใช้เจ้านายนะครับผู้ที่ปฏิบัติ เขาเรียกอะไรนะปฏิบัติงานเป็นเขาเรียกข้าราชการชั้นผู้น้อยบู๊หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไปเดินทาง ไปปราบนู่นปราบนี่เหมือนกับหนุมานอาสาพระรามไป อะไรนั่นแหละไปตามหานางสีดานั่นแหละก็ออกเป็นแนวนั้นนะครับส่วน ขี่ปลาก็บอกว่าเดินทางทางเรือเดินทางแบบว่าเจรจาอะไรอย่างเงี้ยให้เกิดความปลอดภัยราบรื่นอะไรอย่างนั้น เนาะแล้วก็ส่วนขี่นกขี่สาลิกาก็เกี่ยวกับการเจรจา การต่อรองเจรจานายหน้า นายประกันแม้กระทั่ง นักร้องนักแสดงนะครับก็จะ นักพูดอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็จะแขวนขี่นก นะครับก็มีขี่อะไรอีกขี่เม่นก็ออกไปทางคุ้มครองนะครับ ออกไปทางคุ้มครองเขาว่ากันอย่างนั้นแต่เขาก็แยกใช้คือหลวงพ่อก็ทำเป็นพิมพ์ต่างๆเนี่ยเพื่อให้แยกใช้ตามสาขาอาชีพของคนทั่วไปของมนุษย์นั่นแหละนะใครที่ มีความถนัดด้านไหนก็หาพิมพ์นั้นแหละ <laughs> มาแขวนเนาะส่วนผมชอบที่สุดก็เป็นพิมพ์ไก่นี่แหละออกไปทางทำมาหากิน <laughs> ชอบ ผมก็ชอบพิมพ์นี้เหมือนกันแหละยุคนี้ยุคทำมาหากินเนาะนะครับ ส่วนพิมพ์อย่างอื่นมีไหมก็ไม่รู้ไม่มีนะอย่างพิมพ์ขี่เต่านี่ไม่มีนะพิมพ์ขี่เต่าส่วนมากเป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดปะนาวอ่ะ หลวงพ่อโบ้ยวัดปะนาวไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะพิมพ์ขี่เต่าอ่ะ หรือหลวงพ่อใกล้หลวงพ่อใกล้หลวงพ่ออะไรนี่แหละนะครับนี่แต่ว่าดินนี่ เป็นขี่เต่าใช่ไหมฮะหลวงปู่หลิวนี่ขี่เต่าหลวงปู่หลิวทำหรือเปล่าไม่รู้พิมพ์นี้แต่อันนี้เป็นพิมพ์ทรงหลวงพ่อปานนะเป็นพระหลวงพ่อปานแต่ว่าทำเหมือนกันเลยการวางยันอักขระยันเนี่ย เห็นไหม เนี่ย นะครับแล้วก็ทำเหมือนกันเลยต่างกันที่ทรงสัตว์เนี่ยแล้วก็การอุดทำสลับกันนิดนึง อันนี้ก็อุดล่าง <laughs> อันนี้อุดบนถ้าจะทำอุดบนเดี๋ยวจะหาว่าลอกก๊อปปี้เกินไปก็เลยเปลี่ยนมาอุดข้างล่างเนาะเข้าใจเห็ดเนาะเจ้า <laughs> เข้าใจทำเนาะนะฮะอ่ะนะครับพิมพ์ขี่เต่าก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนจะสร้างหรอกแต่ว่าเป็นพระแท้นั่นแหละแต่ว่าหาเกจิไม่เจอแต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์แบบขี่เต่าเป็นพิมพ์ลักษณะเนื้อดินอย่างนี้ก็เป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวก็ทำ หลวงพ่อใกล้ไหมก็ทำนะครับแต่ก็อันนี้เป็นพระย้อนยุคนะ เป็นพระย้อนยุคแต่ว่าเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจจากพระหลวงพ่อปานนั่นแหละถึงได้ทำแบบเป็นพิมพ์ทรงหลวงพ่อปานนะครับผมก็หาที่ไม่เจอเหมือนกันแต่ว่าเป็นพระแท้นั่นแหละขี่เต่า นะครับอันนี้ ขี่ไก่นะครับทรงไก่หรือขี่ไก่นะครับนี่ นะครับก็เป็นพระใหม่ปี49นะครับแต่ว่ามวลสารเนี่ยตามสูตรการสร้างนะครับสูตรการสร้าง แล้วก็การมีผงเก่าเนี่ยนะฮะก็จะมีอยู่นี่แหละนะครับรุ่นสุวโจแล้วก็รุ่นสร้างมณฑปนะครับสร้างมณฑปเนื้อดินก็มีนะ สร้างมณฑปเนื้อดินก็มี นะครับ ก็ ไว้แขวน นะครับไว้แขวน ใครที่ชอบพิมพ์ไหนเนาะนี่มีหลังมียันด้วยมีอะไรบ่งบอกด้วยอันนี้ ดูง่ายหน่อย นะฮะรู้จักรุ่นรู้จักพี่ไปที่มาหน่อยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้มาเลยนี่นะฮะเป็นพระแท้ดูว่าเป็นแท้อยู่แต่ว่าหาที่ไม่เจอ <laughs> หาที่หารุ่นไม่เจอนะฮะแต่แท้นั่นแหละนะครับผมนะครับ ก็ นั่นแหละครับก็แยกไปตามการแบบว่าทรงสัตว์ต่างๆนะครับเพราะว่าท่านสำเร็จวิชาหัวใจสัตว์ นะครับแล้วก็ผงลบผงยันเกราะเพชรนะครับแล้วก็ผงต่างๆอิทธิเจปัทมังมหาราช อะไรต่างๆนี่แหละที่มาผสมผงแล้วก็บรรจุเข้าไปนะครับ พระหมอหลวงพ่อปานเขาบอกก็ส่วนมากผงเนี่ยนะผงแบบถ้าหายไปเนี่ยเขาบอกราคาก็ตกนะเพราะผงส่วนมากเขาก็เอามา เอามาใช้รักษาโรคต่างๆเพราะว่าหลวงพ่อปานเป็นพระหมอนะฮะ ก็รักษาญาติโยมนั่นแหละ เป็นโรคต่างๆก็หายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาโดนเขาบอก ถ้าจำไม่ผิดนะเคยอ่านผ่านตามาอยู่หรือเคยฟังผ่านหูมาเนี่ยนะครับเขาบอกโดนงูกัดแล้วก็เอาอะไรนะหรือโดนสัตว์มีพิษกัดอะไรอย่างเงี้ยเอาพระหลวงพ่อปานไปแตะตรงที่แผลไปแตะตรงที่แผลแล้วก็ปรากฏว่าก็หายเลยอะไรอย่างเงี้ย อาราธนาแล้วก็ไปแตะตรงที่แผล นะฮะก็จะหายเลยอ่ะเป็นพระหลวงพ่อปานขึ้นชื่อในเรื่องของพระหมอนะพระหมอหลวงพ่อปานเกจิคณาจารย์หลวงพ่อจงหลวงพ่อจงก็เก่งเรื่องสายเวท ต่างๆจะเห็นภาพถ่ายที่ว่าท่านเสกน้ำมนต์ลงขวดอ่ะใช่ไหมฮะนะฮะ ในงานอะไรต่างๆนี่แหละในงานอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับจะเห็นรูปหลวงพ่อจงอยู่เสกน้ำมนต์ในขวด นะครับแล้วก็ เมตตาไหลหลงก็หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดก็ เขาบอกก็ออกไปทางเมตตาแต่ว่าพระเครื่องของท่านเนี่ยของหลวงปู่ยิ้มเนี่ย นะฮะเขาบอกเอาไปใส่อะไรนะให้ปลาช่อนคาบไว้ใช่ไหมแล้วก็ใช้พลาเนี่ยนะฮะใช้พลาเนี่ยฟันลงก็ปรากฏว่าไม่เข้าว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของพระเครื่องแต่ว่าราคาไม่แพงนะหลวงปู่ยิ้มแต่เขาบอกว่าเมตตาไหลหลงเนี่ยแต่ว่าไปอ่านประวัติไปอ่านประสบการณ์มาเขาบอกนั่นแหละอ่านเอาให้ปลาช่อนคาบไว้นั่นแหละปรากฏว่าก็ฟันไม่เข้านะครับก็ ไม่รู้เอายังไงกันแน่ไม่รู้ว่าเมตตาไหลหลงหรือคงกระพันกันแน่ <laughs> เอาแต่ก็ยังดีแหละเขาเรียกว่าเป็นการทดสอบเนาะเป็นการทดลองเพราะว่าบางทีเราก็จับพลังพระไม่เป็นก็ต้องมีการ เป็นการกล่าวขอเข้ามากล่าวขอทดสอบทดลองอะไรกันไปนะครับ ก็ต้องตามนั้นเนาะอีกอย่างหนึ่งก็พิสูจน์อีกแบบหนึ่งก็ใช้พระเครื่องตัดสายรุ้งแต่ก็ไม่แนะนำหรอกไม่มีใครเขาแนะนำนะการใช้พระเครื่องตัดสายรุ้งเนี่ยเพราะว่ามันจะ เขาเรียกซวยอายุสั้นไป7วันไหมอายุสั้นไป7วันหรือซวยไป7วันนี่แหละนะตัดครั้งหนึ่งต่อการตัดครั้งหนึ่งนะเขาบอกอย่าไปเขาว่ามันไม่ค่อยดีนะครับการใช้ไอ้ พระเครื่องตัดสายรุ้งโดยเฉพาะพระเครื่องประเภทพระท่ากระดานไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ถ้ามีชนวนเก่าผสมหรือมีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะ ใช้ตัดรุ้งขาดเลยเขาว่าอย่างนั้นนะขาดเป็นท่อนเลยเขาว่าอย่างนั้นนะในการทดสอบพุทธคุณพระเครื่อง <laughs> แต่ก็ไม่แนะนำหรอกฟังเขาเล่ามาอีกทีผมก็ไม่ได้ลองทำนะผมก็ไม่กล้าทำเหมือนกันนะครับทำแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพราะพระก็อยู่ที่ใจนะผมก็ไม่ค่อยได้ชอบแขวนพระแท้เนี่ยผมแขวนแต่พระปลอม นะก็เลยไม่ <laughs> ได้ว่าต้องไปอะไรมากมายแขวนไว้ก็นั่นแหละฮะพระอยู่ที่ใจนะครับ ก็เราครึ่งนึงพระครึ่งนึงนะเราปฏิบัติตัวไม่ดีพระก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเรามากนะครับแล้วก็พระที่เสกมาไม่ดีต่อให้เราทำดีมันก็เกื้อหนุนอะไรเราไม่ได้มากเพราะว่าเขาบอกว่าแขวนพระเนี่ยก็คือเราครึ่งนึงพระครึ่งนึงนะที่จะเกื้อหนุนกันว่างั้นนะการแขวนพระเนี่ยก็ต้องเป็นคนดี <laughs> คนดีมีความกตัญญูด้วยเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับก็แล้วเอานานาจิตตังแล้วใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะเพราะว่าแขวนพระก็เรื่องมีพระอยู่ที่ใจแล้วก็ต้อง มีความอะไรมีความเป็นคนดีมีความเป็นคนอยู่ด้วยนะครับผมก็ถึงจะเกื้อหนุนอำนวยสิทธิต่างๆหรือมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์มีพุทธคุณอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะ อำนวยให้เราประมาณนั้นด้วยก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยแหละนะครับไม่ใช่ว่าแขวนแล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยพระก็คงจะไม่คุ้มครองนะครับ คุ้มครองได้แต่ก็คุ้มครองไม่ได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับก็ถึงเวลาดวงตกมานะฮะก็เหมือนเดิมพระก็ไม่สามารถที่จะฝืนแรงกรรมได้ต่อให้เป็นพระที่แพงขนาดไหน ต่อให้แพงเป็นระดับ10 ล้านนะ10 ล้านแบบพระรอดเนี่ย <laughs> 10 ล้าน20 ล้านต่อให้แพงต่อให้ดีขนาดไหนพระก็ฝืนแรงกรรมมนุษย์ไม่ได้นะครับพระเนี่ยก็ฝืนแรงกรรมไม่ได้นะครับก็ กรรมก็คือเป็นสิ่งที่เขาเรียกนะเป็นสิ่งที่ มนุษย์เราเนี่ยต้องได้รับกันทุกคนอยู่แล้วนะครับต่อให้คือผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แต่จะฝืนแรงกรรมไปตลอดเลยรอดฝั่งเลยไม่ได้นะสุดท้ายก็ต้องจบด้วยที่ กรรมนั้นๆนั่นแหละนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะผมก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีนั่นแหละรู้ได้ไงจับพลังหรือไม่หรอกก็ฟังเขาเล่ามาเรามาเล่าต่อนะครับอ้าว นะครับส่วนราคานี่ก็ รุ่นนี้ส่วนราคาก็อยู่ที่หลักสิบหลักร้อยนะครับซื้อขายกันเต็มที่แพงเต็มที่ไม่เกิน200นะครับซื้อกันซื้อง่ายขายคล่องก็100เดียว นะครับเดินสนามก็เจออยู่ 40-50 บาทไม่เกินนี้เดินสนามเขี่ยกองนะ หรือเดินสนามจอมยุทธโต๊ะแดงไม่ต้องเขี่ยก็ได้เจอตามโต๊ะแดงก็ซื้อได้ในราคา 40-50 บาทนะครับก็แล้วแต่เจ้าแล้วแต่มือขายแล้วแต่การเจรจาก็ราคาไม่แรงแต่ว่า มีเขาเรียกมีผงเก่าของหลวงพ่อปานนะครับมีผงเก่าของหลวงพ่อปานบรรจุอยู่ด้วยนะครับนี่ ราคาถูกนะครับราคาไม่แพงราคายังไม่ได้แพงมากนะใครที่ชื่นชอบพระสายหลวง พระสายไอ้วัดดังบางนมโคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับที่เขาเรียกมีผงเก่าแล้วก็คิดว่านะครับเขาบอกมีประสบการณ์เหมือนกันนะ พระเครื่องเนี่ยรุ่นนี้เขาบอกมีประสบการณ์ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าประสบการณ์เขาก็ไม่ได้ลงเอาประสบการณ์ต่างๆนั่นแหละนะครับมีผงเก่ามี อะไรบรรจุมีการทำพิธีอย่างถูกต้องก็นั่นแหละฮะเทวดาฟ้าดินก็อำนวยอวยชัยให้คนที่อาราธนาติดตัวได้เกิดความ ประสบ โชคดีนะครับประสบความโชคดีร่มเย็นเป็นสุขนั่นแหละนี่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผมเอาเนาะใครที่ชอบทำมาค้าขายนะฮะเจรจาค้าขายทำมาหากินในด้านต่างๆนะก็ต้องแขวนพระพิมพ์ขี่ไก่ พิมพ์ทรงไก่ออกไปทางทำมาหากิน นะครับแล้วก็ไก่ก็คุมฝูงนะไก่ก็คุมตัวเมียได้หลายตัวนะก็เป็นเสน่ห์เหมือนกันนะไก่เนี่ย ไก่ก็เป็นเสน่ห์เหมือนกันนะครับเพราะว่าไก่ก็ดูแลแม่ไก่ได้ หลายตัวใช่ไหมฮะก็เหมือนกับแพะ อันนี้เป็นไก่ไก่ก็คุมฝูงได้เหมือนกันนะครับผมอ้าว เนาะนะครับใครชอบอะไรยังไงก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะครับส่วนผมก็ คลิปยาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวคนฟังจะเบื่อนะฮะเอาโอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ